ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือกันเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาเคนค่ะ ค่ะ คุณตาเคนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะ เอาลูกน้อยมาให้เนาะค่ะ เอาลูกน้อยมาให้อุ้มค่ะ คุณตาเคนนี่ก็ได้รับเอาลูกน้อยเนาะค่ะ ค่ะความฝันของคุณตาเคนสิเป็นจังใดเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณตาเคนพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะกราบสวัสดีค่ะ คุณตาเคนค่ะ
อ้าว ว่าดี
สวัสดีค่ะคุณตา
ค่ะสวัสดี
อ่า
ค่ะ
ค่ะ คุณตาเคนค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาเคนเนาะค่ะ
อืม
คุณตาเคนนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจังใดก็ให้คุณตานี่เล่าความฝันให้ฟังค่ะคุณตาฝันจังใดค่ะ
อืม เดี๋ยวฝันว่าแม่ลูกอ่อนอุ้มลูกมาหาหยังวะ
ค่ะ
ว่านี่อุ้มลูกมาว่านี่เสื้อผ้าก็บ่นุ่งเลย ตาเปียเบิด ว่านะเพิ่นว่าอุ้มมาแน่เพิ่นว่า
ค่ะ
ซ้ำมาเฮาเป็นผัวเพิ่นน่ะ
อืม
ยื่นลูกให้
ค่ะ
ว่า เลยอุ้มเอาหาบเอา
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะเด็กน้อยเด็กน้อยผู้หญิงเนาะ
ผู้หญิง เออบาดนี้
ค่ะ
มันก็อย่างนี้แหละบาดนี้ลูกยื่นลูกให้ล่ะ จังได อันคือบ่งูมาเอาล่ะว่ามันก็บ่หายอีนั่นอีนี่น้อยก็ได้
น้อยๆก็บ่ให้
เออมันน่ะ หัวแหหัวแหนเนี่ยเฮาหยอกมันน่ะ
อ๋อ เสื้อผ้าเพิ่นก็บ่ได้ใส่
ฮะ อู้จังไดน้อยเนาะเอาลูกมาจังไดนี่ว่า
มันคุณตาก็ได้เอาไปเลี้ยง
เอาอุ้มเอา
โอ้
อุ้มเอาก็หยอกมันนะยายมันหายเนาะมันก็หัว
ค่ะ ใหญ่ส่ำใดคุณตา
ฮะ
อายุจักปีกุดว่า
เย้ยบ่จักปีแล้วก็คนก็กำลังสิค้านติล่ะ
น้อยๆ กำลังข้าง้
โอ กำลังคานประมาณบ่ทันพอปีเนาะ
เออ
เพิ่นยืนให้คือผัวเมียนี่
เออ เออคือเฮาเป็นผัวมันน่ะ อะอุ้มมาแน่มันว่า
อ๋อ
วานก็เลยฮับเอาบาดนี้
ค่ะ
คิดว่ามันสิให้อุ้มเอาโซบางโซข้าวท่านะ
คันแม่นคนเฮาก็อุ้มท่าแน่เนาะ
เออท่าแน่เขาสิว่าซั่นน่ะ
อืมค่ะ
ยืนให้เราก็ย่างหนีไว้เข้าไปในห้องในเรือน
อ๋อ
แล้วเรือนอยู่หม้องใดบาดนี้
แต่ว่าก็อยู่ในเรือนเพิ่นบ่
จักจะไปเรือนเขาเป็นจังได มันหาบ่งูออกมาเลยบาดนี้
บ่โค้งกลับออกมา
มิดซีรี
เออบ่ออกมา จังไดเอาลูกมาให้อุ้มนี่จังไดคือบ่มาเอาจักเที่ยวะ
บัดนี้เคยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นบ่ผู้นี้
ฮะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่ คนก็ยังหนุ่มๆอยู่แม่มันน่ะ
อ๋อค่ะ
บ้าว่า เลยแม่ไปนอนอยู่สาพุ่นเด้เมื่อคืนนี่
โอ้ไปฝันอยู่สระอยู่เถียงน้อย
เออฝันอยู่สาพุ่นเด้
ค่ะ
เออ
ฝันอยู่เถียงน้อยอยู่กลางนาเนาะ
นี่ล่ะ เนี่ยความฝัน
วันนี้คุณตาสิตีตัวเลขตัวใดคะ
เดี๋ยวก็สิว่า41ตัว
41
เออเล็กน้อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ถ้าสามตัวเลยคุณตา
941นี่แหละล่ะ
941
เออ
941
ผู้เฒ่าเนาะ
เก้านี่ก็เป็นผู้เฒ่าบ่
ค่ะ
เออ
สี่เด็กคุณตา
สี่บ่สี่ก็เด็กน้อยผู้หญิงเนาะ
สี่ก็น้ำผู้หญิงเนาะ
เออ
แต่ว่าหนึ่งนี่ก็เป็นเด็กน้อยคือว่า
บาดนี้เรื่องบาดนี้หนึ่งอะมันก็เด็กน้อยบาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เก่าเลยคุณตา
เก้าก็ผู้เฒ่าผู้ฝันติ
คุณตา
อืม
เออ
ค่ะ
บัดนี้ แม่เพิ่นหนีแล้วไปจั่งใดต่อคุณตา
ฮะ
แม่เพิ่นหนีเข้าห้องแล้วไปจั่งใดต่อบัดนี้คุณตา
มันก็เข้าไปในห้องก็บ่เห็นออกมา
ค่ะ คุณตาเอาเด็กน้อยไปไสบัดนี้
บ่ไปไสอุ้มท่ามันนั่นล่ะมันก็บ่เห็นออกมาจนให้เมียเลย
โอ
อ๋อ
้
ให้เมียขึ้นมาโอ้กูสิได้เงินบ่คือจั่งใดฝันแนวนี้ว่า
ฝันว่าเขาเด็กน้อย
บัดนี้
ไป
มาให้
ได้อุ้มเด็กน้อยเดะคุณตาสิตีตัวใด
สิอุ้มจั่งใดบ่รู้จักตีหรอก
อุ้ม
ฮะ
อุ้มนี่มืออุ้มนี่
เนาะ
อันนั้น
มือก็สิบ่ห้าบ่คุณตา
คือสี่ห้าไปบ่
451จั่งซี้บ่คะ
คือสิตีแปลงซั่นก็บ่ฮู้แหล้ว
เพราะว่าอุ้ม
ตีก็ ลองๆตีซอยกันเบิ่งเนาะ
ก็กัน
ค่ะ
ฝันนี่
เข้ามา
451ไว้แหน่เนาะค่ะเนาะ
เออ
กัน451ไว้นำ
มัน นี่ล่ะซอยกันตีเบิ่ง
ค่ะ
เท่าที่คุณตาเคยฝันนี่ ฝันเห็นเด็กน้อยนี่มักสิมีโชคแม่นบ่คุณตาถ้าเขาเอาเด็กน้อยมาให้
คิดว่า เคยมีโชคเคยได้เงิน
ค่ะ
ลางเที่ยก็ลูกส่งมาให้
ค่ะ
ค่ะ
จั่งซี้นะ
แต่ว่าบ้านนั้น
ลางเที่ยเจ้าของก็ถูกเลขไป
แต่ว่าบ้านนั้นบ่แม่น
ค่ะ
ถูก
บ้านคุณตาแม่นบ่
บ่
จัก
ประตูเรือนมันก็บ่มีประตูใด อันทางอันมันย่างเข้า มันเป็นอันประตูอยู่แต่ว่าบ่มีแนวอัดนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันจักปางเข้าไปเลย
เป็นประตูโล่ง
เออ
เหมือนบ่ทันได้ใส่ประตูนี่ล่ะเนาะ
เออ
เป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนบ้านเฮ็ดบ่ทันแล้วจั่งซี้บ่คุณตา
เออ
ลักษณะบ้านเป็นบ้านปูนหรือบ้านไม้
บ้าน เป็นบ้านชั้นเดียว บ้านปูน
ค่ะ
ๆค่ะ
ชั้นเดียว
แต่ว่ายังบ่ทันแล้วเนาะ
เออเขาบ่ทันใส่ประตูไปหยังดอก
ค่ะ
ค่ะ
เข้าไปแล้วหายมับเลย
แม่จีดีบ่ออกมาเลย
อืม
มา อุ้มเล็กน้อยท่ามันสิล่ะยืนท่ายืนรออยู่หั่น
ไปจั่งใดต่อคุณตา
ก็เท่านี้แหล้วบาดนี้ เดี๋ยวมาแปลซอยกันติล่ะ คันซั่นก็เอา041ไปนำติล่ะ
ติดไว้นำเนาะ
เออ
ค่ะ
พอ
กันไว้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
พอเป็นผีเอาเล็กหน่อยมาให้เนาะ
เออ
ผีก็ผีผู้หญิงเนาะคุณตาเนาะ เพราะว่าบ่คุ้นหน้าคุ้นตาก็สิมีอันเดียวหั้นแหล้วเนาะคุณตาเนาะ
เออ เออ เออ
เป็นจั่งใดคุณตาผีเจ๊กผีหยังนี่บ่มาเลยบ่
โอ้บ่
ไปนอนอยู่นานี่
เออกำลัง ไปนอนได้สองคืนเมื่อคืนนี่แหละมาฝัน
บ่มาชวนเลยผีเจ๊ก
อืม
บ่
ผีหยังนี่ มิดเลย
อืม บ่เห็นมาใกล้ คือเพิ่นจั่งใดแล้ว
เห็นแต่ผีผู้หญิงมาเนาะ
เออ
ไปนอนสองคืนแล้วเมื่อคืนจั่งฝัน
เออ เออ
ฝันว่าผีผู้หญิงอุ้มเด็กน้อยมาให้
เออ
เด็กน้อย
เพิ่นย่างมาจังไดก็
คนขาวเด้
คนขาวบ่
เออแม่มันน่ะคนขาว
อ๋อแต่ก็บ่ทันเฒ่าแห้งบ่
ก็บ่ทันเฒ่าคนประมาณ30นี่ล่ะ
อ๋อบ่ทันเฒ่า
แต่ว่าถ้าคุณตาไปนอนอยู่นานี่มักสิมีเด็กน้อยมาเนาะ
อืม อืม
เหมือนผีเจ๊กมาจั่งซี้ก็มีเด็กน้อยมานำ
เออ
อาจสิเป็นชุดเก่านี่ล่ะ
มาจั่งใดจั่งมาอะ อุ้มท่าแหน่เพิ่นว่า
อืม
แต่ว่ารอบนี้บ่ใส่เสื้อผ้าเด็กน้อยนะ
หือบ่ใส่
แม่เพิ่นแต่งตัวจั่งใดคุณตา
ก็ใส่ธรรมดาบ้านเรานี่ล่ะ
เป็นผ้าถุงเนาะบ่แม่นกางเกงเนาะ
เออก็บ่ได้แต่งตัวอันนั้นดอก
ค่ะ
ใส่อันส่ำพื้นบ้านเรานี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าปรากฏว่าสงสัยเพิ่นก็สิเป็นผีน่ะเนาะ
เออ
คิดว่า
ผิดแต่ว่าหยังบ่ใส่เสื้อใส่ผ้าให้ลูก
ในความฝัน
ค่ะ
อืม
ผ้าเปียมาเบิด
อืม
เสื้อก็บ่มีผ้าก็บ่มี
อืม
ลักษณะเพิ่นแต่งตัวนี่นุ่งเสื้อเก่าคือเสื้อใหม่คุณตา
เออเสื้ออันส่ำเราใส่นี่ล่ะ เออธรรมดา
เสื้อผ้าปกติเรานี่ล่ะเนาะคุณตาเนาะก็บ่เก่าบ่ใหม่
เออเออ เออ
เพิ่นย่างอันนี้บ่เพิ่นย่างลัดธงมาเลยบ่
ก็ใส่เรา
อ้าก็ มันบ่แม่นอันมาหาอยู่สาใด
เหมือนคุณตาอยู่ไสจักหม้องจั่งซี้บ่
มันสิเป็นเรือนชั้นเดียวหม้องพ้อกันน่ะ
อ๋
ค่ะ
เป็นเรือนชั้นเดียวบาดนี้ก็
อ
เรือน ประตูก็เฮ็ดบ่ทันแล้วคือ เรือนบ่ทันแล้ว บังเอิญไปจั่งใด ไปพ้อกันอยู่หั้นบาด
ค่ะ
เพิ่นก็ย่างมา อะอุ้มท่าแหน่เพิ่นว่า
อ๋อ
ก็คิดว่าโอ้ยเราสิไปเอานั่นเอานี่เรือนเราบ่ ก็รับเอาบาด
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็มีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณตาเคนหลายๆค่ะ
อืม
ที่มาแบ่งปันแนวทางค่ะขอบคุณค่
เออ อ้าว
ค่ะ ขอบคุณค่ะคลิปนี้เขาก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาเคนค่ะ
ะ
คุณตาเคนนี่เพิ่นฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะท่านผู้ชม เอาลูกน้อยมาให้อุ้มเนาะค่ะ เอาลูกน้อยมาให้อุ้มแล้วก็ย่างเข้าไปในเฮือนเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้แนวทางตัวเลขมาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็941เพิ่นกันไว้451ค่ะ041วันที่1กันยายนพศ2567ก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคหมานหมานดำดำด้วยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของคุณตาเคนค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ